สวัสดีเพื่อนพี่ตอนเช้านะครับผมส้มจี๊ดเก้าธันวาครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ คนนักปั่นสุราษฎร์ก็ออกปั่นจักรยานนะครับถนนสายจักรยานสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่เราก็ปั่นเบาๆนะครับปั่นเบาๆนิ่งๆครับไปเรื่อยๆนะครับ ชั่วโมงนี้เราจะปั่นเบาๆนิ่งๆนะครับ เนี่ยช้าๆเรื่อยๆนะ ตอนนี้นักปั่นจะน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องเก็บตัวนะครับ เดี๋ยวไปแข่งที่สงขลานะครับ ก็อย่าลืมฝากเชียร์น้องๆนะครับทีมฟิชเชอร์แมนเฟรนสุราษฎร์นะครับ วันนี้ก็ลงแข่งขันวันแรกนะครับ ที่สงขลานะครับอย่าลืมฝากเชียร์น้องๆเราด้วยนะครับ ฟิชเชอร์แมนเฟรนสุราษฎร์นะครับ ลำสุดท้ายนี่พี่เบนนะครับพี่ใหญ่ของเรานะครับ บางวันเราก็ปั่นกันสิบลำนะบางวันก็ยี่สิบครับบางวันก็สามสิบนะครับแล้วแต่นะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ การเข้าทำงานของน้องๆของนักปั่นนะครับจะเปลี่ยนเวลานะครับ บางคนก็อาจจะปั่นเช้าไม่ได้นะครับก็ไปปั่นเย็นนะครับ เราก็ปั่นแบบนี้ครับเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับไม่รีบนะครับ อากาศก็สดใสนะครับวันนี้ไร้แดดนะครับเพราะว่า เมฆบังอยู่ฝนพร้อมจะตกนะครับ <laughs> ชมด้านหลังไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยชมด้านหน้านะครับ ภาพไม่ชัดหรือภาพเบลอต้องขออภัยนะครับเพราะว่า อากาศไม่ค่อยดีแล้ว แต่วันนี้อากาศเย็นนะครับอากาศเย็นเย็น ทีแรกผมก็จะว่าจะไม่มาถ่ายทอดสดนะครับผมยังเจ็บซี่โครงอยู่นะครับ คือต้องใช้เวลาอีก สามสี่ เดือนนะครับก็จะหายนะครับแต่มันก็หยุดไม่ได้นะครับ ใจเรามาแล้วก็เลยต้องมานะครับเจ็บก็ทนเอาครับ <laughs> ถ้าไม่ไหวก็คือจบการถ่ายทอดสดแค่นั้นนะครับ พอพี่ๆก็บอกโอ้ไม่ได้ดูอีกแล้วแหมเจอคำนี้ก็มาเอ้ยเราก็ต้องมาสักหน่อยนะครับ โรคประจำตัวโรคประจำตัว ย้ายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วนะครับ <laughs> วันนี้น้องจูไม่ได้มานะครับน้องจูกงต่างนะครับ อันนี้ไปเปิดร้านไม้อยู่นะครับเป็นเท่าแก่ไปแล้วนะครับเลิกปั่นแล้วนะครับ วันนี้ความเร็วข้ามป้ายความเร็วที่สามสิบห้านะครับ น้อยสุดตั้งแต่ผมถ่ายทอดสดมานะครับความเร็วสามสิบห้านะครับ ปกติก็ข้ามป้ายแล้วก็ตกขึ้นนะสี่สิบขึ้นจากนั้นนะสี่สิบอัพนะครับ วันนี้เราปั่นเร็วๆเอ้ยปั่น ปั่นนิ่งๆครับเนียนๆนะครับก็ปั่นแค่นี้ครับช้าๆเนิบๆ ความเร็วสามสิบห้าครับสามสิบห้านิ่ง นิ่งกริบ เขาบอกว่าวันเบามีอยู่จริงนะครับ อ่าเนี่ย พอขี่มอเตอร์ไซค์ข้างเดียวนะครับมันมีความรู้สึกเจ็บนะครับ ไม่ดีไม่ดี เจ็บเจ็บ มอไซค์ซ้ายนะครับรถพ่วงซ้าย ไปดูหน้านะ แล้วก็ปั่นเท่านี้ครับความเร็ว ตอนนี้ความเร็วอยู่สี่สิบนะครับ เอี้ยวตัวมากไม่ได้เอี้ยวตัวมากแล้วเจ็บ หมุนข้อมือเอา ไม่อยากเผยนะเผยแล้วเจ็บนะเจ็บแล้วมันทรมานเนี่ย สายรถจอด ไปช้าๆนะวันนี้ไปเรื่อยๆนะเรื่อยๆวันแรกที่ปั่นเรื่อยๆนะ <laughs> ยิงปิดมาไกลเนี่ยต้องปล่อยมือข้างเดียวเวลารถมันสะเทือนแล้วมันเจ็บ เป็นกับออยมาแล้ว <laughs> พี่เบนพี่เบน พี่ใหญ่แล้วนะครับพี่ใหญ่แล้วพี่เบนนะพี่เบน <laughs> พี่เบนนะ พี่ใหญ่ของทีมขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับคือพี่เบน พี่เบนเข้าเส้นความเร็วสี่สิบสามนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะครับการปั่นจักรยานของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ถนนสายจักรยานสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับในปั่นทุกที่ที่มีทางครับขอบคุณครับ